ครับก็สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ สวัสดีเพื่อนช่างทุกคนนะครับ อากาศร้อนมากนะครับ สู้กับแดดสู้กับความร้อนนะครับ แถวบ้านช่างกบ 41 องศานะครับ ร้อนมาก ขนาดกลางคืนยัง โอ้โห นู่นอะตี 3 ตี 4ก็ลดแค่ 38 องศา นะครับ โคตรร้อนเลยนะครับ มาเข้าเรื่องกันเลยนะครับ อันนี้เป็นบอร์ดของ panasonic นะครับ panasonic อาการ อะไรนะครับ อาการ ลูกค้าบอก คอมเพรสเซอร์ไม่ทำงานนะครับ ไม่รู้ว่าไฟ เข้าหรือเปล่านะครับ ก็มาเช็คกัน โดยจะเช็คตรงฟิวส์ดู นะครับ ฟิวส์ขาดไหม ฟิวส์ไม่ขาดนะครับ ฟิวส์ตรงนี้ก็ไม่ขาดนะครับ ถ้าไม่ขาดเราก็มาเช็คไฟจุด5โวลต์นะครับ5โวลต์12โวลต์พวกนี้นะครับ แป๊บหนึ่งครับ ตั้งกล้องให้สวยๆก่อนนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวก่อนอื่นหาสายไฟก่อนนะครับ สายไฟก่อนเสียบปลั๊กก่อน ตัวนี้ไม่ได้ ตัวนี้ได้ครับ ก็ดูลายวงจรนะครับ สองฝั่งนี้จะเข้า บอร์ดเลยนะครับ เปิดปั๊บ ดูนะ มีไฟไหมนะครับ สำคัญก็ไฟนี่แหละครับ ไม่มี เดี๋ยวแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่งนะ เมื่อกี้ไม่ได้ใส่ไอ้ ตรงนี้ jumper นะครับ วัดไฟปุ๊บ โอเคนะครับ ได้5 โวลต์นะครับมีไฟ ครับ ไฟปกติ6 โวลต์มีนะครับ ลูกค้าบอกอ๋อลูกค้าบอกว่าไอ้ น้ำหยดลงนะครับน้ำหยด มีรอยสนิม น้ำหยดนะครับน้ำหยดเข้าไป น้ำเข้าไป ในบอร์ดนะครับ เป็นสนิมกัน มีรอยเช็คมาด้วยนะครับ ชุดนี้น่าจะไม่เสียนะครับเดี๋ยววัดดูก็ได้ที่วัดง่ายๆนะครับ นะครับ 0.4 วัดขา วัดประมาณนี้นะครับ มันขึ้นเหมือนไดโอดนะครับ ประมาณนี้ อันนี้คือไม่ช็อตนะครับ ประมาณนี้ น่าจะไม่ช็อตละถ้าช็อตเขาคงถอดเพราะว่าเหมือนมีเช็คมาแล้วนะครับเหมือนเช็คมาแล้วนะครับ คงไม่เสีย แล้วไม่เสียอะไรมันมีปัญหาล่ะครับ บอกว่าลูกค้าบอกว่า เทสกับคอมก็ไม่ทำงานนะครับ เป็นเรื่องทีนี้หรือจะเป็น CPU ตัวนี้มันไม่สั่งงานมา นี่ครับ สั่งงานมานี่ เป็นไปได้นะครับเป็นไปได้ เดี๋ยวมาวัดไฟ ชุดใดนี้นะครับวัดไฟชุดใดนี้ นะครับ ปรับ ลบตรงนี้นะครับ มันจะใช้ไฟ16โวลต์นะครับ4มี นี่16โวลต์มีนะครับขาที่4นะครับ มี16โวลต์ขาที่4แล้วก็ขาที่1ประมาณ4โวลต์5โวลต์นะครับ นี่4โวลต์4โวลต์5โวลต์นะครับขาที่1ขาที่2ขาที่3ขาที่3ไม่มีแต่ขาที่1น่าจะมีพันออกมาแล้ว4โวลต์5โวลต์ เดี๋ยวจะลองเอา R มาใส่คอมดูมันเป็น สำหรับเทสเนาะ แต่จริงๆแล้วตัวนี้ นะครับ ตัวนี้ น่าจะมีสัญญาณขึ้นมาเลย ตัวนี้มันจำเทสมันไอต่อเซ็นเซอร์ยังไงเนาะเพราะว่า รุ่นนี้ช่างกบไม่แน่ใจ นะครับ เดี๋ยว แต่สัญญาณน่าจะมาแล้วล่ะนะครับก็ขึ้น4โวลต์ครับ แป๊บหนึ่งนะครับ มาดูสัญญาณนะครับว่ามันมาไหม ครับ เพราะว่า มาดูขาที่หนึ่งนะครับขาที่หนึ่งหรือเปล่า ขาที่หนึ่งนะครับขาที่หนึ่ง IC C ไดนะครับ เปิดนะครับเนี่ย มันได้สัญญาณประมาณนี้ แต่ขาที่1 IC ตัวที่2ไม่มี นี่ครับ ไม่มีเลย ตัวที่3 ตัวที่3มี ขาที่2มีไหม นี่ขาที่2เป็นแบบนี้ แต่ขาที่2ตัวที่2เป็นแบบนี้ก็มีนะ ขาที่2ก็มี มีนะครับ เดี๋ยวจะลอง รู้สึกว่าขานี้ขาที่1ไม่มีนะครับ เดี๋ยว ได้มาอะไรปกติ แต่ว่า ตัวนี้ไม่มีมา ตัวนี้มีมาทั้งสองตัว แต่ตัวนี้แปลกๆนะครับ แปลกๆอย่างที่ ถ้าเราเช็คไฟเราเช็คจุดต่างๆ ไฟจุดต่างๆ มันมีครบนะครับ ไฟ 5 โวลต์ ไฟ 16 โวลต์ที่มาเลี้ยง IC ไฟ 5 โวลต์ที่เลี้ยง IC CPU ตัวนี้นะครับ มันมีมาครบแล้วก็สัญญาณที่เหมือนช่างกบอ่ะ เราจะใช้มิเตอร์วัดสิ มันได้ไม่เกิน 5 โวลต์เนาะ ที่เราวัด ได้อยู่ที่ประมาณ เปิดปุ๊บ ดูตัวนี้นะ ตัวที่2นะ ที่บอกว่าไม่มีสัญญาณ มันได้ 5 โวลต์ เดี๋ยวสลับกันเอาไหม เอาตัวแรกนะ ตัวแรก 4.8 นะครับ แต่ตัวที่2ได้ 5 โวลต์ นี่ครับ 5.2 ตัวที่3ได้ 4.8 เหมือนกัน 4.6 ขาที่2นะครับ 4.6 อันนี้ก็ 4.6 นี่ก็ 4.6 ขาที่2 ขาที่2เหมือนกัน แต่ขาที่1อ่ะ ตัวนี้ได้ 5 โวลต์ ตัวนี้ได้ 4.8 ถ้าเป็นแบบนี้ไม่แน่ใจว่ามันIC มันมีปัญหาไหม แต่ไม่เคยเจอนะที่ว่าพันออกมาไม่ครบอ่ะ มันน่าจะออกมาเท่ากัน นะ ถ้าเจอแบบนี้มันก็แปลกๆอยู่ก็ไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวเราไปเช็คจุดอื่นต่อนะครับ ว่าจุดอื่นมันมีตรงไหนมั่ง ต่อไปเราก็มาเช็คในส่วน R start นะครับ R start มันขาดมันยืดมันมีปัญหาไหม จุดไหนคือ R start จุดนี้ครับ ถ้าพวก MOSFET หรือ IGBT พวกนี้มัน ไม่ช็อตนะครับ เราก็มาเช็คในส่วน R start คือจุดนี้ ค่ามันจะอยู่ที่ประมาณ 400K นะครับ นี่จุดนี้มันมี3ชุด ชุดที่ 1 ชุดที่ 2 ชุดที่ 3 นะครับ นี่มี 3 ตัว ชุดละ 3 ตัว มันจะมาต่อ เอาไฟ 300 โวลต์นี่ ต่ออนุกรมกันเพื่อลดแรงดันนะครับ แล้วก็ไปสตาร์ท นะครับ ไปสตาร์ทแต่ละเฟสนะครับ คือ R start เขาเรียกชุด R start นะครับ นี่ชุดนี้ก็ 3 ตัว ชุดนี้ 3 ตัว ชุดนี้ก็ 3 ตัว เรามาวัดกันเลยว่ามันขาดไหม นะครับ เอาเป็นตั้งเป็นโอห์ม เราวัดชุดแรกนะครับ ชุดแรก ฝั่งนี้ มาดูกันว่ามันได้ค่าเท่าไหร่ 400K นะครับ บวกลบเกินนี่หน่อยไม่เป็นไร เอา วัดตัวแรกก็เจอปัญหาเลยนะครับ น่าจะขาดแล้วมั้งเนี่ย จิ้มจิ้มไป โอเค รู้เรื่องครับ น่าจะขาดแล้ว อันนี้ชุดที่2แน่เลยนะ มันเลยไม่มีสัญญาณตัวนี้ออกมา เดี๋ยวนะ ตัวที่2นี่ไง เห็นไหม 404K นะครับ 404K คือถือว่าได้ เอา อันนี้เป็นเมกเฉยเลย เป็นเมกเฉยเลย 404K ชุดนี้ด้วย 400 นะครับ 400K เหมือนเดิม 404 ไม่เป็นไรนะครับ 405 ไม่เป็นไรนะครับ ขอให้ได้ 400เอาทำไมได้ 300 ตัวนี้ 400 นะครับ 400K ชุดนี้ไม่เสีย สัก ไม่ขาดสักตัวนะครับ 404 นะครับ ตัวที่ขาดนะครับ มีอยู่ 3 จุด กับ 4 จุด นี่ตัวที่ 1 ตัวที่ 2 ตัวที่ 3 ตัวที่ 4 ชุดนี้นะครับ ขาดตัวหนึ่งแต่อีกชุดนี้ขาดหมดเลยนะครับ เดี๋ยวจะหามาเปลี่ยนแป๊บหนึ่งครับ เรียบร้อยนะครับ โค้ดมัน 4023 นะครับ 4023 เรียบร้อยนะครับ เราจะลองเทสดูว่าได้ไหม เพื่อนช่างเห็นไหมครับ นี่ มันขาดจุดนี้นะครับ ที่ว่าทำไมสัญญาณขาหนึ่งของ IC ตัวที่สองไม่มีนี่ครับ นี่ ไล่มาเรื่อยๆเรื่อยๆนี่มาเข้า R เหมือน R field เหรอครับ 0000 มานี่มานี่เห็นไหมครับ เนี่ย มันขาดระหว่างขานี้กับจุดนี้เห็นไหม เนี่ยกว่าจะไล่เจอนะครับไล่มาเรื่อยๆนี่ เดี๋ยวช่างกบจะต่อเรามาดูกันว่ามันมีสัญญาณมาไหม มาดูกัน นะครับสัญญาณมันจะมาครบหรือยัง เปิด ป้าบนะครับ ขาที่หนึ่งเหมือนเดิม นะครับ นี่มาแล้วนะครับ มาแล้วนะครับขาที่ หนึ่งตัวกลางนี่มาแล้วนะครับ สัญญาณมาแล้ว ขาที่หนึ่งนะครับจะมีสัญญาณมานะครับ มาทุกขาแล้วนะครับมาทุกขา ถ้าเป็นมิเตอร์มาดูโวลต์ มันจะได้ประมาณ4 จุด ที่ว่า 4.8 4.6 4.8 หรือเปล่า 5 โวลต์มีแค่ไฟนะครับไม่มีพันออกมา เปิดอยู่นะครับ 4.8 นะครับ 4.8 เหมือนกันนะครับถือว่าผ่าน 4.8 เหมือนกัน น่าจะทำงานแล้วเดี๋ยวลองรัน ดู นะครับก็คง ไม่ได้รันให้ดูนะครับพอดี เจ้าของนะครับเขา โทรมาจะเข้ามาเอาแล้วนะครับ อยู่ใกล้ๆกันนี่แหละครับแถว ใกล้ๆกันนะครับคงไม่ได้รันให้ดูนะครับคงจะปิดคลิปนะครับแค่นี้ก็รันได้แล้วล่ะครับ เพียงใส่เซ็นเซอร์นะครับเซ็นเซอร์เข้าไปมันก็รันได้แล้วนะครับ ตอนนี้เซ็นเซอร์ช่างกบก็ไม่รู้ว่าขาไหนนะครับก็เลยไม่ได้รันให้ดูด้วย ว่าจะโทรถามเขาหน่อยเขาบอกว่าเดี๋ยวไม่เป็นไรเอาไป test กับตู้เลยถ้าไม่มีปัญหาก็ค่อยมาว่ากันเขาบอก โอเคไม่เป็นไรนะครับ ก็คงต้องจบคลิปนะครับ นี่แหละแนวทางเล็กๆน้อยๆนะครับสำหรับเพื่อนช่างที่เช็ครุ่นนี้นะแต่ถ้าเราเอาเซ็นเซอร์ใส่แล้วรันไม่ได้นะครับ ไม่น่าจะไม่ได้เพราะว่าสัญญาณพันมาแล้วนะครับสัญญาณพันมาครบหมดแล้วนะครับน่าจะได้หมด ยกเว้นเสียจากว่า รันแล้วปุ๊บพันมาก็จริงแต่ไอตัวนี้มันเสียนะครับไอตัวนี้อาจจะเสียนะครับแต่ว่าช่างกบคิดว่าไม่น่าจะ บอร์ดนี้ไม่น่าจะมีปัญหาเพราะว่า IGBT หรือ MOSFET พวกนี้มันไม่ช็อตนะครับแต่ถ้ามันช็อต2ตัวนี้มีสิทธิ์ ตัวนี้มีสิทธิ์ได้มีสิทธิ์เสียได้นะครับโอเค มีสิทธิ์ช็อตได้นะครับ โอเค ก็คงต้องจบคลิปเพียงเท่านี้แนวทางเล็กๆน้อยๆสำหรับเพื่อนช่างผมไม่ได้รันให้ดูเจ้าของใกล้จะถึงแล้วนะครับ โอเค ขอบคุณมากครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่างกบด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจ และก็กดติดตามด้วยนะครับ จะได้มีคลิปดีๆให้ดูนะครับ สวัสดีครับ ขอบคุณมากครับที่รับชม สวัสดีครับผม